ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັນຄືເກົ່າເນາະ ທາງຊ່ອງສາວปอ ห้วยยางเด้อ ສະບາຍດີ FC ບໍ່ວ່າຊິເປັນຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ຫຼືຕ່າງປະເທດ ກໍສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເບິດທຸກທ່ານ. ມື້ນີ້ຢູ່ນາພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍຊິໄປເຮັດພາລະກິດໜຶ່ງເນາະ ກໍຊຶ່ງເປັນສະພານບຸນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຢູ່ຝັ່ງໄທພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເພິ່ນກໍໄດ້ບໍລິຈາກເງິນມາຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນເນາະ ກະຊິເປັນອ້າຍແຊຕັ້ງເນາະ ກະຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ທີ່ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ອີກ ເພິ່ນກໍໄດ້ເນາະ ເພິ່ນກະຊ່ອຍເອົາຊອງໄປຫາບໍລິຈາກຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທາງຝັ່ງໄທເນາະ ເພື່ອມີຄົນແບບຮ່ວມທຳບຸນນຳ ກະມີຄົນເຮັດນຳຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກະໄດ້ລວບລວມເງິນ ແລ້ວກະສົ່ງມາໃຫ້ສາວແມງປໍເນາະ ໃຫ້ສາວແມງປໍນີ້ໄປເປັນສະພານບຸນອີກເທື່ອໜຶ່ງ <laughs> ເຮັດວັດບ້ານເຮົາຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກະຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ. ກະດີໃຈຫຼາຍພີ່ນ້ອງທີ່ໄດ້ມາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະ. ກະລາຍຊື່ກະສາວແມງປໍກະຈົດໄວ້ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ດຽວມາຟັງກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ວ່າມີໃຜແດ່ເນາະ. ຖ້າອ່ານຜິດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີ ຖ້າອ່ານບໍ່ຖືກກໍໄດ້. <laughs> ກະຜູ້ທີໜຶ່ງເນາະ ປອປ້ອງ ອຸບົນ 1,000 ບາດ. ຜູ້ທີສອງ ທອງສຸກ ພວງມາລາ ພ້ອມຄອບຄົວ 1,000 ບາດ. ຄົນທີສາມ ຄຳພັນ ພວງມາລາ ພ້ອມຄອບຄົວ 500 ບາດ. ຜູ້ທີສີ່ ອົມເກດການ ອົມ ເອກອົມ ໂທ ອົມເນາະ ອົມເກດການ ພ້ອມຄອບຄົວ 500 ບາດ. ຜູ້ທີຫ້າ ສຸກັນຍາ ຊົມ ພ້ອມຄອບຄົວ 510 ບາດ. ເສີມສີ ສາຄອນບຸລີ ພ້ອມຄອບຄົວ 200 ບາດ. ອາລັນຍາ ພ້ອມ ເອີຍ ອາລັນຍາ ອຳພອນ ອຸທິໃຫ້ນາງວາລີ ຍອມໃຈ ຍອມໃຈ 100 ບາດ. ໜ້າຈະອຸທິໃຫ້ຜູ້ທີ່ເພິ່ນເສຍຊີວິດໄປແລ້ວແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ກະສາທຸເນາະ. ອຳພົນ ຈັນສີທອງ ພ້ອມຄອບຄົວ 100 ບາດ. ສົມຊາຍ ນຸ່ມມະນີລັດ ພ້ອມຄອບຄົວ 200 ບາດ. ເມິ້ງ ຈົງກະໂທກ ພ້ອມຄອບຄົວ 100 ບາດ. ແຢ້ມ ພະເດັດສຳໂລງ ອີກແຢ້ມ ໂທ ແຢ້ມ ແຢ້ມ ພະເດັດສຳໂລງ 200 ບາດ. ແປ້ງຫອມ ຜ່ອງສີ ພ້ອມຄອບຄົວ 100 ບາດ. ວລະພອນ ຖະໜອມຜິວ ພ້ອມຄອບຄົວ 500 ບາດ. ສົມປອງ ຊານກະເສມ ພ້ອມຄອບຄົວ 200 ບາດ.
ถาวรจันขาว500 บาท สิริวัลปัญญา มาพร้อมครอบครัว200 บาท โนรีเดชศรีพรพร้อมครอบครัว200 บาท ทองลาน จันซูพร้อมครอบครัว100 บาท เบิดเนาะพี่น้องกะยอดเงินรวมทั้งเบิด 6,310 บาทเนาะ อันนี้คือยอดรวมรายสื่อมี19รายสื่อเนาะ อันนี้เป็นยอดรวมข้างล่าง เราก็ได้จดสื่อเรียบร้อยแล้วก็มีเงินอีกต่างหากเนาะที่ เพิ่นส่งมาให้ ไอเซตั้งแล้วเนาะเพิ่นส่งมาผูกแขนปีใหม่น้องนุ่งๆเนาะกะค่อยผูกแขนค่อยผูกแขนสาวปอแล้วก็ผูกแขนสาวลงคนละค่อย600เนาะส่วนนางลง500แล้วก็เพิ่นกะ เงินอีก500เนาะเพิ่นเอาถวายให้พระเพิ่นนะ ให้เพิ่นไว้ใส่จ่ายเนาะ บ่ได้รวมกับในนี่พี่น้องคือแยกเนาะ แล้วก็มี FC อีกท่านหนึ่งเนาะที่ เพิ่นก็ส่งมาให้สาวแมงปออีกคือกันพี่น้องก็ 5,000 บาทเนาะเพิ่นก็รวมเฮ็ดบุญในนี่แหละพี่น้องสาวแมงปอก็จะซื้อเฮ็ดบุญนำ1,000 บาทเนาะแล้วก็ เพิ่นให้ตากับยายคนละ500 บาท <laughs> แล้วก็ให้สาวแมงปอเนาะที่เหลือเอาไว้ใส่ครอบครัวแหละ เพราะว่าของในครอบครัวต้องเป็นสาวแมงปอเป็นคนซื้อ <laughs> กะ ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกทุกท่านหลายๆเด้อที่ร่วมบริจาคมาทำบุญเนาะกะขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเด้อขอให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยถึงหวยรางวัลที่หนึ่งปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนา เจริญเจริญในหน้าที่การงานท่านมาสำใดก็ขอให้ไหลคืนเป็นล้านเท่าพันเท่าเด้อหน้าที่เวียกงานก็เฮงๆรวยๆสาธุขอบบุญขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเฮาก็ สิลงไปทางวัดอีกเทื่อเนาะกะก่อนสิลงก็สิเอาเงินไปให้ยายแล้วก็ไปผูกแขนสลงก่อน <laughs> แล้วก็สิเอาลงไปทางวัดแล้วก็ให้ หลวงพ่อเนาะเพิ่นก็ให้พรอีกเทื่อนึงให้เพิ่นอ่านรายชื่อแล้วก็ให้พรพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อโอเคพี่น้อง เดี๋ยวเอาเงินไปให้คุณยายก่อนเนาะ กระปันสี
สบายดี
อันนี้ปลาอุ่นจิน
สบายดี
อันนี้ก็เป็นเงินเนาะเอาสิให้ คุณยาย
ยายยิ้มแล้ว
คุณยายยิ้ม
ยิ้มแล้ว อันนี้
อะไร อันนี้คนละ500กับอีพอ จาก FC เพิ่นให้ก็ให้พรเพิ่นนะไหม
ขอบใจหลายๆเด้อที่ให้เงินมา ให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเอา ให้มาชำใดก็ให้ไหลคืนร้อยเท่าพันเท่าเอาอยู่ดีมีแฮงสาธุ
<laughs>
โชคดีปีใหม่แหละ
พากันปอกมากระบกอยู่เนาะตอนนี้เพิ่นไปหาบเอาอยู่ป่าเข้ามา มากระบกที่เก็บไว้ก็เบิดแล้วพี่น้องโอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิไปต่อเนาะ เฮาก็สิผูกแขนให้เพิ่น500 บาทเนาะอ้ายเพิ่นให้สามีปอผูกแขนให้ แต่ว่าบ่มีผายดอก ตอนนี้ก็สาวลงพี่น้อง มาพี่
สบายดี
เฮ็ดยังไงเก็บมะขาม
ขึ้นมาข้าม
ขึ้นมะขามขาย
เก็บ
โลเท่าไรเขาขายอ่ะ
ขาย ถามเราเมื่อเช้านี้เราว่าโล4,000มื้อ
4,000 กีบ
เมื่อวานมื้อซืนนี่หันโล3,000
บ่ฮอดเอา20 บาท <laughs> มานี่มามามายับเข้ามา <laughs> มานี่สิผูกแขนให้นี่อะไร
เนี่ยค่ะแฟน
บ่มี <laughs> ให้ผูกแขนบ่มีให้กดนี้ให้กดนี้ให้กดนี้ ดีกดเข่าดีกดเข่าดีกดเข่ามาเด้อลงเอ้ยอยู่เฮือนอยู่ซาน <laughs>
สาธุ
จากไอแซตั้งเนาะเพิ่นส่งเงินมาให้แล้วก็ผูกแขนปีใหม่คนละ500
เอออยากขายเลย
ก็ เพิ่นก็ส่งมาเฮ็ดบุญแล้วก็ให้ลงไปเฮ็ดบุญนำกันเอาเงินไปถวายอยู่วัด ก็นี่แหละเงินเพิ่นก็
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮงเจ็บอย่าสะได้ของขายอย่าสิมีเด้อ ปีใหม่นี่ก็ขอให้โชคมาร่ำรวยเนาะขอบใจหลายๆ
<laughs> ป่ะบัดนี้เฮาก็ไปทางวัดพุ่นแหละ ย่างไป เดี๋ยว เหลืออีก500เนาะเอาไปให้หลวงพ่อแล้วก็เงินถวายให้ทางวัดเลยพี่น้อง6,000 กว่าบาท อีก500ก็ให้หลวงพ่อเนาะ สร้างเพิ่น วาดรูปพี่น้องปาดงามพี่น้องงาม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  คือได้งามงามพี่น้องงาม คือคักพี่เนาะนี่ เพิ่นก็วาดมาได้หลายเลย ภาพก็มืดๆนะพี่น้องบ่แจ้งเนาะ คือค่ะเลย เพิ่นก็วาดมาได้หลายเลย มีสีมีสันขึ้นมาหลายเลย <laughs> เริ่มงามแล้ว เดี๋ยวก็สิเอาเงินพี่น้องถวายบัตรเดียวเลยเนาะ นอน500 บาทเพิ่นให้หลวงพ่อไว้ใช้ ทั้งเบิดเงินที่เพิ่นบริจาคเฮ็ดวัดนี่ 6,000 เนาะ310 บาท
ທາງແມ່ອອກທັງສອງເພິ່ນມາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ທາງປະເທດໄທເຮົາບອກ ຈະໄດ້ອ່ານລາຍຊື່ທີ່ຜູ້ບໍລິຈາກທຳບຸນເດີ ສ້າງກຸຕິຫຼັງໃໝ່ເນາະ ທາງວັດບ້ານຫ້ວຍຍາງ ເມືອງຈຳພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ທີ່ລາຍຊື່ເພິ່ນມາບໍລິຈາກ. ອະນຸຍາດເດີ ທາງອອກຕົນຍາດໂຍມ ຊິໄດ້ອ່ານລາຍຊື່ ທ້າວ ປອ ປອງ ອຸບົນ 1,000 ບາດ, ທ້າວ ທອງສຸກ ພວງມາລາ ພ້ອມຄອບຄົວ 1,000 ບາດ, ທ້າວ ຄຳພັນ ພວງມາລາ ພ້ອມຄອບຄົວ 500 ບາດ, ນາງ ອຸ້ມ ເກດການ ພ້ອມຄອບຄົວ 500 ບາດ, ນາງ ສຸກັນ ຍາສົມ ພ້ອມຄອບຄົວ 510 ບາດ, ນາງເສີມ ສີສາຄອນບຸລີ ພ້ອມຄອບຄົວ 200 ບາດ, ນາງອາລັນຍາ ອຳພອນ ອຸທິດໃຫ້ນາງວາລີ ຍອມໃຈເນາະ 100 ບາດ, ທ້າວ ອຳພົນ ຈັນສີທອງ ພ້ອມຄອບຄົວ 100 ບາດ, ທ້າວ ສົມຊາຍ ນຸ່ມມະນີລັດ ພ້ອມຄອບຄົວ 200 ບາດ, ທ້າວເມີງ ທ້າວເມີງ ຈົງກະໂທກ ພ້ອມຄອບຄົວ 100 ບາດ, ນາງແຍ້ມ ພະເດັດສຳໂລງ 200 ບາດ, ນາງແປ້ງ ຫອມພວງສີ ພ້ອມຄອບຄົວ 100 ບາດ, ນາງວະລະພອນ ຖະໜອມ ຜິວ ແມ່ນ ຜິວເນາະ ພ້ອມຄອບຄົວ 500 ບາດ, ນາງສົມປອງ ສາມກະເສມ ພ້ອມຄອບຄົວ 200 ບາດ, ທ້າວຖາວອນ ຈັນຂາວ 500 ບາດ, ນາງສີລິວັນ ປັນຍາມາ ພ້ອມຄອບຄົວ 200 ບາດ, ນາງໂມລີ ເດດສີພອນ ພ້ອມຄອບຄົວ 200 ບາດ. ທ້າວລາມ ຈັນຊູ ພ້ອມຄອບຄົວ 100 ບາດ. ຍອດເງິນລວມ 6,310 ບາດເນາະ. ນີ້ກໍຊິໄດ້ໃຫ້ພອນອອກຕົນຍາດໂຍມເດີ. ສາທຸເດີ. ຂໍໃຫ້ບຸນນຳຢູ່ສົມພານສູ່ພະລາບເດີ ພໍ່ອອກແມ່ອອກເອີຍ. ອານິສົງໃຫ້ຊ່ວຍຊ້ອນທີ່ອ້ວນດັ່ງເດີມເດີ ບາລະມີໃຫ້ຊ່ວຍເພີ່ມ ອາຍຸຕໍ່ຍາວໄກ ໃຫ້ກຸສົນນຳສູ່ຊ່ວຍຕົນຕົວເຈົ້າ ໃຫ້ດູດດຶງຄວາມເຖົ້າຖອຍລົງມາເປັນໜຸ່ມ ໃຫ້ຫູຕາກະສ່ອງແຈ້ງສະເໝີນ້ອຍໜຸ່ມຂະນອງ ແມ່ນເຮັດຫຍັງຂໍໃຫ້ພອນຊ່ວຍປ້ອງ ສຸຂະພາບໃຫ້ສົມບູນເດີ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ເຂັ້ມແຂງຄືຍັງນ້ອຍ ຄັນໄດ້ຟັງຄວາມຂ້ອຍແຕ່ງໄປໃຫ້ເຈົ້າຊື່ນ ໃຫ້ເຈົ້າມີອາຍຸໝັ້ນພັນເທົ່າພະວັດສາ ໃຫ້ໄດ້ເພິ່ງລູກຫຼານ ຫຼານຫຼອດເຫັນຫຼານເດີ ອາຍຸຍືນຍາວນານຊົ່ວດິນຫາຟ້າ ຂໍໃຫ້ມີແສງກ້າ ຕາໂຊຕາແຂງ ໃຫ້ລູກຫຼານໄດ້ເພິ່ງພາ ໃຫ້ຄູບາໄດ້ເພິ່ງເຈົ້າ ໂຍມເຖົ້າໄດ້ເພິ່ງບຸນເດີ. ອັນນີ້ກໍຊິໄດ້ໃຫ້ພອນຜູ້ທີ່ມາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເນາະ ທັງແມ່ອອກທັງສອງ ກໍຮັບພອນທັງບໍລິຈາກນຳເດີ. ແມ່ອອກເອີຍ ເຈົ້າເປັນສາວນວນໜ້າ ມີສັດທາມາທານທອດ ເຈົ້າຍັງປອດໃຫ້ຊ່ອຍສະເໝີອ້ອຍໜໍ່ການ ບຸນທີ່ນາງເຄີຍສ້າງຂອງນາງໃຫ້ໄປສວຍ ໃຫ້ເຈົ້າລ່ຳເຈົ້າລວຍ ນາງລູກສວຍແລະໂຕມະໂນເຈົ້າໃຫ້ຊື່ນບານເດີ. ຍາມເຈົ້າປາກເຂົ້າຕ້ານຫວານມ່ວນນວນຫູ ໃຜໄດ້ຟັງຄາລົມໃຫ້ຮັກຫອມສະໜອງຕຸ້ມ ໃຫ້ບຸນທຳນຳອຸ້ມປົກຄຸມບຸ້ມຫໍ ນາງບໍ່ທັນມີໜໍ່ ແຕ່ມີໃບຫໍຫຸ້ມ ຜູ້ໝູ່ແພງແລະສູ້ໃຫ້ນາງໄດ້ດັ່ງໝາຍເດີ. ຢ່າໄດ້ຜົວຂີ້ຮ້າຍ ຂີ້ຮ້າຍ ຂີ້ເລ່ອັບປີເດີ ໃຫ້ໄດ້ຜົວຄົນດີ ຮັ່ງມີເງິນລ້ານ ມີງານດີ ມີຄວາມຮູ້ ເປັນຄູຫຼືຕຳຫຼວດ ເປັນນັກຂ່າວ ໃຫ້ໄດ້ສົມເຈົ້າປາດຖະໜາເດີ. ແມ່ອອກທີ່ມາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີສຸກ ຈະເລີນເພີນສຸກ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ສາທຸ ສາທຸ. ກະນີ້ຊິໄດ້ ສັບພີຕິໂຍ ວິວັດຊັນຕຸ ສັບພະໂລໂຄ ວິນັສສັນຕຸ ມາເຕ ພະວັດ ພະວັນຕະລາໂຍ ສຸຂີ ທີຄາຍຸໂກ ພະວະ ອະພິວາທະນະສີລິສສະ ນິດຈັງ ວຸດທາປະຈາຍິໂນ ຈັດຕາໂລ ທຳມາ ວັດທັນຕິ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ. ອະທາສິເມ ອາກາສິ ເມ ຍາຕິມິດຕາ ສະຂາ ຈະ ເມ ເປຕານັງ ທັກຂິນັງ ທັດຖາ ປຸບເພ ກະຕະມະນຸດສານັງ ນະຫິ ລຸນຍັງ ວາ ໂສໂກ ວາ ຍາ ວັນຍາ ປະລິເທວະນານະຕັງ ເປຕານະມັດທາຍະ ເອວັງ ຕິດສັນຕິ ຍາຕະໂຍ ອາຍັນຈະໂຂ ທັກຂິນາ ທິນນາ ສັງຄຳຫິ ສຸປະຕິດຖິຕາ ທີຄາຣັດຕັງ ຫິຕາຍະ ຈະ ຖານະໂສ ອຸປະກຳປະຕິ ໂສ ຍາຕິທຳໂມ ຈະ ອາຍັງ ນິທັດສິໂຕ ເປຕານະປູຊາ ຈະ ກະຕາ ອຸລາລາ ພະລັນຈະ ພິກຂູນາມະນຸປະທິນນັງ ຕຸມເຫຫິ ປຸນຍັງ ປະສຸຕັງ ອະນາປະກັນຕິ. ສາທຸເດີ ຜູ້ທີ່ຮ່ວມບໍລິຈາກເນາະ ທານມາແລ້ວໃຫ້ໄຫຼຄືນຄືເກົ່າເດີ ທານມື້ເຊົ້າໃຫ້ໄຫຼເຂົ້າມື້ແລງ ກິນກະຢ່າບົກ ຕົກຢ່າລົງເດີ ເໝືອນນ້ຳຄົງຄາມະຫາສະໝຸດນີ້ເດີ ໄປກະຢ່າເຈັບຂາ ມາກະຢ່າເຈັບແຂ້ງ ໃຫ້ຫູແຈ້ງຕາໃສ ລາບລື່ນຊື່ນບານ. ທານມາແລ້ວ ສາທຸເດີ ອຸທິດບຸນກຸສົນນີ້ ຂໍໃຫ້ເປັນສະພານແກ້ວສະພານທອງທ່ຽວໄກເດີ ເປັນບັນໄດໄຕ່ຂຶ້ນເມືອຟ້າສູ່ສະຫວັນເດີ ອອກຕົນຍາດໂຍມ ສາທຸ ສາທຸ ສາທຸ. ໃບບຸນນີ້ກໍມາເນາະ.
ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຖວາຍເງິນແລ້ວ ເພິ່ນກະບອກວ່າໃຫ້ຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງແດ່ເດີ ເພິ່ນວ່າຮອດໃສແລ້ວເນາະ ເພິ່ນກະຢາກເຫັນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກະນີ້ແຫຼະ ກະຍັງຢູ່ເນາະ ຕິ່ງ ໃສ່ລູກຕິ່ງບົນບັນໄດ ເພິ່ນກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ດອກພີ່ນ້ອງ.
ຄືຊິມີບ່ອນແນວແຕ້ມຊະເນາະ.
ເອີ ຍັງເຫິງຢູ່ ຊ່າງເພິ່ນດອກ ຍັງນານຢູ່ ຍັງເຫິງຢູ່ລະວ່ານີ້ຫາ ບໍ່ຊ່າງ <laughs> ຍັງເຫິງບໍ່?
ຊິມາເຮັດນະ
ເອົາວ່າເຮັດອັນນີ້ຫາ ຍັງເຫິງເລີຍເນາະ ຍັງຫຼາຍຢູ່.
ດຽວວຽກງານນັ້ນພາຍໃນຄອບຄົວ.
ເອີ ໂດຍ ໂດຍ ເພາະວ່າເພິ່ນ
ເຫິງແລະ ສີກໍຍັງບໍ່ທັນມີ
ສີກໍບໍ່ມີ ກະໂຫຼກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ປູຊ້ຳພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ມັນຍັງໝົດຢູ່.
<laughs> ອັນນີ້ກໍເພິ່ງສັ່ງມາມື້ເຊົ້ານີ້ ລູກຕິ່ງອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ ອັນນີ້ເພິ່ນຫາກະກໍ່ອັນນີ້ຂຶ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫາກະໄດ້ຂ້າງໜຶ່ງເນາະ ຍັງອີກຂ້າງນີ້ ຍັງຫຼາຍຢ່າງຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ຕິ່ງອີ່ຫຍັງເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕັ້ງເນາະ ກະໂຫຼເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕັ້ງຊ້ຳ ເອີ ກະໂຫຼກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕິດ <laughs> ກະໂຫຼເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕິດເນາະ. ກ້ອງຂ້ອຍກໍບໍ່ແຈ້ງປານໃດ ຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງ. ເລີ່ມງາມແລ້ວ ງາມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ ງາມ.
ໃຜຊິມາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ທາງປະຕູໃຫຍ່ນີ້ ປະຕູເລື່ອນນະ ປະຕູມ້ວນ.
ອໍ ແບບດຶງ ເປັນສະແຕນເລດ ອັນດຶງຕືດຂຶ້ນຕືດລົງຫະບໍ? ອໍ สองบานพี่น้องเพิ่นว่าถ้าผู้ใดอยากเป็น ถ้า FC ท่านใดอยากเป็นเจ้าภาพก็ร่วมบริจาคกันมาได้เด้อจ้า ตามแต่ผู้ศรัทธาพี่น้องเพิ่นอยากได้ ประตูสองประตูในนี่เนาะ อันที่แบบดึงหูดขึ้นหูดลงฮะ เฮาก็เว้าบ่เป็นพี่น้องกันนะ โดย อันนี้เพิ่นเพิ่งสั่งมาเมื่อเช้านี่ แต่ว่าก็งามมาได้ระดับหนึ่งเลยได้ ทั้งเทิงค่ะ ทั้งเทิงเป็นไม้อะ ข้างล่างเป็นปูนเบิด อันนี้คือบันไดทางขึ้น อ๋อ งามงามงามพี่น้อง โอ้ สาวลงคันได้เฮือนส่ำนี้คักอะเนาะ <laughs> บ่หนีเลยแต่เฮือน สาวลงสิบ่หนีแต่เฮือนเนาะ งามนะ แบบไม้ก็แบบว่าละเอียดเลยอะ กล้องก็บ่งามพี่น้อง เป็นนำกล้อง เป็นนำโทรศัพท์ข้อยนี่แหละเนาะ มันบ่งาม โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้แหละเนาะ เฮาก็มีเวียกไปต่ออีกพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่ออีกเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์เนาะ ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องสาวปอห้วยยาง ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกทุกท่านหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาร่วมบริจาคสร้างวัดวาบ้านเฮาเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ แล้วก็ดีใจเนาะ ที่ได้มาเป็นสะพานบุญให้ FC ทุกทุกท่าน ดีใจหลายพี่น้องที่ให้สาวแมงปอได้มาเป็นสะพานบุญให้เนาะ นี่ก็บริจาคเงินแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็สิเมือแล้วพี่น้อง เพราะว่าสิไปซอยเวียกเขาต่ออีก